สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา เห่อนะคะของที่เพิ่งได้มานะคะ ไม่นานมานี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นแปรง Sigma นะคะ ที่ว่าสั่งมาตอนที่เขามีโปรโมชั่น Black Friday ก็คือส่งฟรีนั่นเองนะคะ ด้วยความที่เล็งมานานมากแล้ว แต่ว่าเรารับไม่ได้กับค่าส่งที่ราคาประมาณ 10 กว่าดอลลาร์ คือจริงๆมันก็ค่าส่ง 300-400 อะราคาปกติ แต่รับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สั่งสักที พอมาส่งฟรีก็เลยสั่งมาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เปิดกล่องมาจะได้เป็นของแถม มาดูของแถมกันก่อนนะ ของแถมนะคะ เป็น แปรง อายไลเนอร์นะคะ หัวกระปิดหนึ่ง เล็กๆนะ ก็เป็นแปรงแท่งสีชมพู แล้วก็มาดู ของจริงที่สั่งมากันบ้างนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ Sigma นะคะ อะไรล่ะ Mr. Bunny Essential Brush Kit นะคะ เป็น Travel Edition เดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ไอตัวที่เป็น Travel Edition อะมันมีหลายสี อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นสีวายอยากได้มากคือสีม่วง อยากได้มาก เพราะว่ามันเป็นสีม่วง แล้วก็มีสีชมพู สีฟ้า สีดำ แต่ว่าตัวที่ว่าซื้ออันเนี้ย มันเป็นคนละรุ่นกัน เป็นไซส์เท่ากัน แต่ว่าคนละรุ่นกัน เพราะตัวนี้เป็นรุ่น Mr. Bunny ความแตกต่างของมันก็คือตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเป็นใช้เป็นแปรงที่เป็นขนนุ่มกว่า ก็เลยเลือก นุ่มกว่า ไม่เลือกว่าแบบ ไม่เลือกสีที่ชอบ เลือกนุ่มกว่าละกัน นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กระบอกมันนะ ที่ซื้อก็เพราะว่าแพ็กเกจจริงๆนะ คือมีความรู้สึกว่ามันสามารถที่จะเก็บแล้วก็พกไปได้โดยที่แบบไอ้นี่จริงๆจริงจัง อ้าวไหน โอเคนะคะ ในนี้นะคะ มันจะมีแปรงทั้งหมด 7 อัน ถ้าจำไม่ผิด 1 2 3 4 5 6 7 แล้วเขามีบอก มาในนี้ว่า มีแปรง อะไรบ้าง มีอยู่ในกล่อง นี่นะคะ รุ่น Mr. Bunny นะคะ จะมี 2 อัน ก็คือสีดำล้วนอย่างที่ว่าซื้อมากับสีฟ้าชมพู มันก็หยิ่งไปนะ <laughs> มันก็สวยแต่ว่ามันดูหยิ่งไป หยิ่งไป ก็เลยไม่ได้เอามานะคะ ก็เท่าที่สัมผัสดูนะ มันนุ่มมาก เอาอันใหญ่สุดมาลองเล่นดู แปรงมันนุ่มมาก อันนี้ว่ายังไม่เคยลองใช้ ยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่ว่าเท่าที่สัมผัสเนี่ยคือ มันเป็นขนที่นุ่มมากจริงๆ ก็ทุกแปรงนะคะ เหมือนกันหมด ขนเหมือนกันหมดนะคะ อันนี้เป็น Blending นะคะ ไม่เคยใช้ blending ที่มันหน้าตาแบบนี้มาก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะใช้แล้วเป็นยังไง ตัวนี้เป็น contour นะคะ แต่หน้าตาดูเหมือนจะมาปัดแก้มได้ โอเคอยู่ อันนี้เป็นแปรงแป้งนะคะ ใหญ่สุด ก็ปัดแก้มได้เหมือนกันแหละ เป็นแปรงเหมือนแปรงอเนกประสงค์ อันนี้เป็นแปรงรองพื้นนะคะ หัวจะแบนนิดหนึ่ง ขนก็เหมือนกัน ไม่รู้จะรองพื้นเป็นยังไง วารองพื้นด้วยแปรงแบบนี้ไม่เป็น อันนี้นะคะเป็น Eye Shading E55 นะคะ อันนี้น่าจะได้ใช้บ่อยสุด แล้วก็อันนี้นะคะเป็น Pencil Brush นะคะ เป็นแปรงที่เอาไว้สำหรับวาด จับถนัดมือวาดง่ายๆ เป็นวาดตัว C ที่หางตาอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ อ้าวนี่ของอะไร <laughs> โอเค แล้วก็นี้นะคะ small angle นะคะ เขาไว้วาดอะไรไม่รู้อะเป็นแปรงหัวตัดแบนๆ นิ่มๆ ก็อาจจะไว้กรีดอายไลเนอร์ข้างล่างก็เป็นได้ สันนิษฐานเอา ปกติว่าแต่งหน้าด้วยนิ้ว ทาอายแชโดว์ก็นิ้ว นิ้ว นิ้วทั้งนั้น ก็จะเลยไม่เคยมีโอกาสได้ใช้แปรงนะคะ ก็เลยใช้ไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวจะลองใช้นะคะว่าเป็นยังไง วันนี้ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้จะมาพูด อุ้ย เทียบกับเจ้าตัวนี้ที่มีอยู่นะคะ เป็นแปรงดังทั้งคู่แหละ ตัวนี้ Sigma ตัวนี้เป็น Real Technique Brush นั่นเอง ตัวนี้นะคะ ตัวที่หยิบมาตัวนี้ว่ามีเกือบครบทุกอันนะ ถ้าเป็นเซตว่ามีทุกอัน แต่ว่าพอดีเอามาเทียบเฉยๆ เอามาอันเดียวพอ เป็นรุ่น Travel Essential นะคะ Travel เหมือนกัน ตัวนี้ได้ลองใช้แล้ว เลอะแล้วนะ ทาแป้งมา ก็ถ้าเทียบกัน คือจับแค่จับไม่ต้องได้ใช้อะไร แค่จับเลย Sigma ตัว Mr. Bunny นิ่มกว่า นิ่มกว่า แต่แปรงอันเนี้ย แท่งใหญ่กว่า อ่ะ อันนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า แปรงของ Sigma จะแน่นกว่า และ Sigma นุ่มกว่า อันนี้ก็นุ่ม แต่อันนี้นุ่มกว่า แล้วก็ Travel Set ของเขา ไซส์พอๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะสั้นกว่าหน่อยนึง อันนี้ดูใหญ่กว่า เจ้าตัวเนี้ย เป็นรองพื้น เราก็เทียบกับรองพื้นที่มี อ่ะ อันนี้อันใหญ่กว่า อันนี้เล็กกว่า ขนแปรงพอๆกันนะคะ อันนี้นุ่มกว่าอยู่ดีอะด้วยความที่ขนแปรงอันนี้นุ่มกว่าจริงๆนะ แต่อันนี้สวยกว่า <laughs> ไม่เกี่ยว ไซส์ความสูงเกือบจะใกล้เคียงกันนะคะ เกือบจะ ก็ตัวนี้จะเทียบกับอะไรดีอันเนี้ย จะเทียบกับ shading ก็ blending เหรอ เทียบกับ blending คือมันลักษณะคนละอันนะเนาะ ขนแปรงก็ Sigma ก็ยังนุ่มกว่าอยู่ดี เพราะมันคือ Mr. Bunny มันคือ รุ่นขนกระต่ายอารมณ์นั้นนะคะ ก็จริงๆสำหรับวานะ คนที่ซื้ออันเนี้ย ไม่ใช่ว่ามันถูกกว่านะ เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าซื้อจนครบมี 7 อันแบบที่ Sigma มีเนี่ย ก็ราคาว่าไม่ต่างกัน ถ้าซื้อทั้ง 3 เซตอะก็ประมาณ 2,000 พอๆกันเลย แล้วแต่ชอบมากกว่านะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย นิ่มกว่าก็จริง แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า เพราะสีสวยกว่า แค่นั้นแหละ คือคนเราอะมันไม่จำเป็นต้องมีแบบอุ้ยนุ่มกว่าน่าจะแต่งหน้าสวย ขนาดนั้นไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกว่าเป็น feeling ส่วนตัวที่ชอบเท่านั้นเองเนาะ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน วาเลือกไม่ถูก คืออยากรู้ Sigma เขามันดีจังเลยก็เลยซื้อ อันนี้คือชอบส่วนตัวคือสีมันสวยดี มันมีหลายสีก็เลยซื้อ ตอนนี้คือว่ามีครบ 3 เซตแล้วนะ เดี๋ยวจะรีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็โอเค จบการบ้าบอเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวมีอะไรมาเหอะอีก ก็จะมาเมาส์ใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ